สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกมบันทึกลับสามก๊ก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวสกิลท่าผสานรุ้งเจน4นะครับ ตราเงาตัดจันทร์ แม่ทัพที่จะต้องมีเพื่อใช้ในการปลุกพลังนะครับ นั่นก็คืออุยเอียนหมาป่า และซุนเกียนห้าวหาญ เมื่อเราทำการปลุกพลังแล้วนะครับ เราก็จะทำการอัปเกรดเลเวลนะครับของสกิลท่าประสานด้วยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูความสามารถของสกิลท่าประสานกันนะครับ ความสามารถของสกิลนะครับ คือสร้าง damage ท่าประสานให้ศัตรูแถวหน้า 381% มองข้ามป้องกันแม่ทัพ ลดพลังโจมตีและพลังป้องกันลง 10% ต่อเนื่อง 2 รอบ ก็คือนะครับศัตรูแถวหน้านะครับที่โดนสกิลนี้นะครับก็จะถูกลดพลังโจมตีและพลังป้องกันลงนะครับ 10%ซึ่งก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้แม่ทัพของศัตรูนะครับอ่อนแอลง และเมื่อเป้าหมายที่มี HP นะครับต่ำกว่า 50% นะครับก็จะสร้าง damage ท่าประสานเพิ่มอีก 450% นะครับรวมๆแล้วนะครับก็น่าจะโดนประมาณ 831% นะครับและในขณะเดียวกันนะครับก็ยังสามารถลดเลี่ยง damage นะครับให้ศัตรูทั้งหมด 15% นะครับต่อเนื่อง 2 รอบได้อีกด้วยนะครับก็จะเห็นว่านะครับสกิลท่าประสานนี้นะครับจะสามารถทำ damage นะครับและสามารถลดพลังโจมตี พลังป้องกันนะครับและลดเลี่ยง damage ของศัตรูได้อีกด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้ศัตรูนะครับอ่อนแอลงนะครับดังนั้นนะครับแม่ทัพฝ่ายเรานะครับก็จะสามารถทำ damage ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเราเปิดใช้ท่าประสานนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้รับ status นะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็คือ HP นะครับ 2023.4K นะครับโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นอีก 106.3K นะครับป้องกันนะครับเพิ่มขึ้น 53.2K นะครับและ status ทั้งหมดอีก 3% นะครับ ต่อมานะครับเราก็ไปดูตัวอย่างของสกิลท่าประสานกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
คำว่าวีรบุรุษ ย่อมต้องมีใจผมใต้ล่าพร้อมแผนการที่รัดกุม
นี่ก็จะเป็นนะครับด่านที่ 370 นะครับ ซึ่งผมได้ดองด่านไว้นะครับไม่ค่อยได้ตีด่านเท่าไหร่นะครับ ด่านก็จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
รุ่งขาวทะลวงตะวัน
แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับ เรามาดูตรงที่สรุปกันดูนะครับ โจมตีที่แรงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเกียงอุยนะครับ แล้วส่วนของสกิลท่าประสานของเรานะครับ ก็ทำ damage ไปที่นะครับ 504.31 ล้านนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบครั้งที่ 2 กันดูนะครับ ว่าจะโจมตีแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะทำการตะลุยด่านไปเลยนะครับ
ยอดแม่ทัพผู้หองอะไรนั่น ข้า
ดาบอยู่คนอยู่
ออกทวนไร้เหมย ออกทวน
ลิปโป้ในสายตาข้าไม่เห็นว่าจะเก่งตรงไหน
ให้ความสำคัญกับเส้นทางเต่าไร้รูปเลิศ
ฟื้นฟูฮั่นสังหารโจรแม้ตาย9 ครั้งก็ไม่เสีย
ปกป้องเวยก๊กออกศึกนอกเขต500 ลี้
การโจมตีและตั้งรับต่างไม่สามารถขาดได้
ยอดแม่ทัพผู้หองอะไรนั่น ข้าฟันดาบเดียวก็จัดการได้แล้ว
มาดูรอบที่ 2 กันนะครับว่า damage จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าศัตรูเหลือเลือดน้อยกว่า 50% นะครับ ก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วยนะครับ
รุ่งขาวทะลวงตะวัน
ก็มาดูสรุปกันนะครับ รอบนี้เตียวหุยนะครับ ก็ทำ damage แรงที่สุดนะครับ และในส่วนของสกิลท่าประสานเรานะครับทำ damage ไปที่นะครับ 978.3 ล้านนะครับ ซึ่งถือว่าแรงขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจเป็นเพราะเมื่อกี้นะครับ เป้าหมาย HP ต่ำกว่านะครับ 50% นะครับ ก็โดน damage แรงขึ้นนะครับ
บุญคุณของมหาเสนาอุปราชจูกัด
ต่อไปเราไปทดสอบครั้งที่ 3 กันดูนะครับว่าจะเป็นเท่า
ไม่มีใครสามารถทำลายเกาะ
ให้ข้าใช้พละกำลัง
ไหร่นะครับ
เพื่อแผนของนายท่าน
ผมก็จะตะลุยด่านเหมือนเดิมนะครับ
คุณพี่เจ้าคิด
ยิงนัดเดียวไม่น็อกสองตัว
พวกเขาจะกลายเป็นมีเพียงความกล้าแต่ไร้ปัญญาย่อมไร้
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
แส้หางก็ถือเป็น
ข้าได้ช่วยเหลือนายรุ่นที่3แห่งงอกก
บุญคุณของมหาเสนาอุปราชจูกัดข้าเบ้งเฮกจะชดใช้ทั้งชีวิต ชนะในทุกศึก
แอบเหยียบลง
รุ่งขาวทะลวงตะวัน
และแล้วนะครับก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็มาดูกันที่สรุปนะครับ รอบนี้เตียวหุยนะครับก็ได้ MVP ไปครองนะครับ นับว่าเตียวหุยนะครับเป็นตัวทำ damage ที่แรงที่สุดนะครับของจ๊กก๊กนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ในส่วนของสกิลท่าประสานนะครับ รอบนี้ทำ damage นะครับไปที่ 828.3 ล้านนะครับ เทียบกับสกิลรุ้ง gen 1ด้านล่างนะครับทำ damage ไปแค่ 489.72 ล้านนะครับ ก็ถือว่าสกิลรุ้ง gen 4นะครับรุนแรงกว่าอยู่ดีนะครับ ยิ่ง gen สูงๆนะครับก็จะทำ damage แรงขึ้นนะครับ damage นั้นนะครับก็จะต่างกันนะครับอยู่ที่พลังลบของเราด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการหาสกิลรุ้งมาใช้นะครับ ก็สามารถหาได้จากกิจกรรมสั่งการใต้หล้านะครับ ซึ่งต้องขอบอกว่านะครับผมไม่ได้ทำการเติมเงินเลยนะครับ แต่ทำการดองเหรียญพลทองเอาไว้นะครับ เพื่อใช้ในการแลกนะครับ อาจจะใช้เวลามากหน่อยนะครับ แต่สำหรับสายฟรีนะครับ ก็คงต้องใช้เวลามากกว่าสายเติมอยู่แล้วนะครับ หากผู้เล่นสายฟรีนะครับ ท่านใดที่มีความอดทนพอนะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนสามารถเก่งขึ้นได้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านนะครับ พัฒนาตัวละครของเรานะครับ และสนุกกับการเล่นเกมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ